บานออกเต็มที่เลย
Mở ra tuyệt đối,
บานทิ้งบาน
nở bỏ nở.
ความรู้สึกที่มันทิ้งความรู้สึก
Cảm xúc mà nó bỏ cảm
ความรู้สึกที่มันกระจายทิ้งความรู้สึก เอง
xúc nó xả bỏ
ตัวไม่เอาที่มันทิ้งตัวไม่เอาเอง
cái bỏ cái
ตัวไม่ที่มันสละตัวไม่ เอง
cái không mà nó xả đi chính cái
มันกระจายออกเต็มที่
phân tán ra.
ตัวไม่เอาที่มันสละตัวไม่เอาเอง
Cái không lấy
ตัวไม่เอาที่มันทิ้งตัวไม่เอาเองบานทิ้งบาน คลายทิ้งคลาย
và
ไม่ที่มันสละไม่
không mà nó xả,
ไม่ที่มันทิ้งไม่
không mà bỏ,
ไม่ที่มันไม่เหลือไม่
không mà nó không còn không,
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
không còn ngay cả cái không còn,
เต็มที่หน่อยบานทิ้งบานบานหมดบาน
nở bỏ nở,
บานหมดภาระจากบานบานหมดบานเอง ไม่เอาหมดตัวไม่เอาเองตัวทิ้งหมดตัวทิ้งเอง ตัวไม่ก็หมดตัวไม่เองไม่ไม่เหลือไม่เอง
không còn
นะ มันจะกลายเป็นหลุดตัวหลุดช่วยกันพ้นตัวพ้นช่วยกันอย่างนี้
thoát cái thoát giúp nhau, giải
หลุดจากตัวหลุดช่วยกันพ้นจากตัวพ้นช่วยกันอย่าง นี้
thoát được cái thoát giúp nhau, giải thoát được cái giải thoát giúp nhau.
ตัวทิ้งหมดตัวทิ้งเอง
Cái bỏ hết chính cái
ตัวไม่เอาก็ไม่เหลือตัวไม่เอาเองตัวไม่เอาสละตัว
không lấy không còn chính cái
ไม่เอาเอง
không lấy ngay cả chính cái không lấy,
จึงเรียกว่าไม่ เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
nên mới không lấy cả lấy cả không lấy,
จึงเรียกว่าไม่เหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ
nên gọi là không còn cả còn cả không
อย่างนี้ก็จะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างกันไปเองว่างล้างกันไปเองหรือเรียกอีกอย่างว่านิพพานล้าง
gọi là
นิพพานล้าง
hủy diệt giết rửa, niết bàn rửa, niết bàn rửa,
นิพพานล้างสังสารวัฏ
niết bàn rửa luân hồi,
นิพพาน ล้างทุกสิ่งอย่าง
niết bàn rửa
ก็เรียกว่าไร้ร่องรอยล้างนั่นแหละหรือเรียกว่าว่างล้างนั่นแหละ
rửa hay là gọi là trống không rửa,
หรือถ้าจะเรียกว่าคลายช่วยหลุดช่วย ทุกสิ่งทุกอย่างก็นั่นแหละหลุดจากตัวหลุดช่วยกัน
giải thoát thoát cái thoát giúp nhau,
อะไรๆก็หลุดช่วยกันพ้นช่วย กัน
cái gì cũng thoát giúp nhau, giải thoát giúp nhau,
หลุดช่วยกัน
thoát giúp nhau,
พ้นช่วยกัน
giải thoát giúp nhau.
ตัวไม่เอาก็หลุดจากตัวไม่เอาเองนั่น แหละตัวไม่เอาก็พ้นจากตัวไม่เอาเอ
Cái không lấy
ง
cái không lấy thì giải thoát được chính cái không lấy.
ตัวไม่เอาหมดตัวไม่เอาเองตัวไม่เอาก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอ ง
Không lấy hết chính cái không lấy, cái
หลุดตัวหลุดช่วยกันพ้นจากตัวพ้นช่วยกัน
thoát giúp nhau, giải thoát được cái giải thoát giúp nhau.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลื อ
Thứ mà không có giới hạn, không còn ngay cả cái không còn.
ทุกอย่าง อโหสิ
อาโห
อโหสิ
อาโหส
อโหสิ
ิ อาโหสิ
เจอจ้าเต็มที่หน่อยเลยหม้อข้าวหม้อไหตัวเองหน่อย
Nên sáng về
พร้อมกันเลยสังส วัสด นอกใน
đồng thời luôn, vòng luân hồi ngoài trong.
ไม่เหลือแม้กระทั่งไม่เหลือเหมือนกัน
Không còn ngay cả không còn giống nhau.
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งไม่เนื่องด้วย เหมือนกัน
Không nương vào ngay cả không nương vào giống nhau.
จะได้ไม่สะดุดไม่เป็นขั้นไม่เป็นตอนไม่ เป็นสเต็ป
Thì nó không vất,
จะได้เกลี้ยง
không thành đoạn thành bước, nó sẽ thanh sạch.
เรียบไร้ หมดจด
Lặng yên, hết sạch,
หมดตัวหมดไปด้วยกัน
hết cái hết đi cùng nhau.
พร้อมกันเลยทุกอนุโลกธาตุเลยไม่เนื่องด้วยแม้ กระทั่งไม่เนื่องด้วยเหมือนกันหมด
Đồng thời luôn, mọi phần tử đại luôn, không nương vào, ngay cả không nương vào giống nhau,
ตรัสรู้ พร้อมกันเลย
đồng thời luôn.
ตรัสรู้ช่วยพร้อมกันเลย
Giác ngộ giúp đồng thời luôn,
ทุกอนุโลกธาตุเลย
mọi phần tử đại luôn,
แรงๆหน่อยไอ้ไม่ เนื่อง ด้วยแม้กระทั่งไม่เนื่องด้วยเนี่ยเต็ม
mạnh mạnh
ที่หน่อย
không nương vào, ngay cả không nương vào này, tuyệt đối.
ตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไปเลย
Giác ngộ giúp đồng thời đi luôn.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ย
Thứ mà không có giới hạn,
มันไม่ได้อยู่แค่ดอกบัวบาน
nó không chỉ bông hoa sen nở.
เดี๋ยวจ้าไปเลยพร้อมกันไปเลยสังสารวัฏทุก สิ่งทุกอย่าง
Chiếu sáng luôn đồng thời cho vòng luân hồi,
โลกธาตุ
các phần tử đại,
สกลโลกธาตุทั้งหลาย
trong tất cả mọi phần tử đại,
สิ่งที่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทั้งหลาย
thứ mà tất cả mà vô tận vô biên,
ก็พร้อมกันเลย
thì hãy đồng thời luôn,
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งไม่เนื่องด้วยพร้อมกันเลย
không nương vào ngay cả không nương vào, đồng thời luôn.
ไม่ว่าจะโลกธาตุหรืออนันตโลกธาตุสกลโลกธาตุสากลโลกทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่โลกใบเดียวหรอก
Đồng thời
โลกก็คือหมู่สรรพสัตว์
là các nhóm chúng sinh.
เหมือนกันในจักรวาลทั้งหลายไม่รู้กี่ดวงต่อกี่ดวงดาวโลกกี่ใบเรียกว่าโลก สากลโลกธาตุใช้คำว่าสากลโลกธาตุทั้งหลาย ก็พร้อมกันเลยไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งไม่เนื่องด้วย
Không nương vào ngay cả không nương vào.
สิ่งที่ไม่ใช่การเบียดเบียนสิ่งที่ไม่ใช่การเบียดเบียนสิ่งที่ไม่ใช่การเบียดเบียน ดับล้างพร้อมกัน
Dập tắt lửa đồng thời.
อะไรๆก็ไหม้ไปเลยลูก ไหม้ไปเลยทุกอย่าง
Cái gì thì hãy không luôn thôi,
ไหม้ไปสิ ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย
không nương vào ngay cả cái không nương vào,
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งไม่เนื่องด้วย พร้อมกันเลยทุกอ
không nương vào ngay cả không nương vào, đồng thời luôn mọi thứ.
ย่าง ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอา
Không lấy ngay cả không lấy.
หลุดตัวหลุดช่วยกันพ้นจากตัวพ้นช่วยกัน
Cái thoát, giải thoát từ cái giải thoát giúp nhau.
ไม่มีหน้าที่จะไปตอกย้ำซ้ำเติมอะไร โลกธาตุสองส
Không có nhiệm vụ để mà khơi gợi nhấn mạnh với vô luân hồi.
วัสดิ์ทุกอย่างทุก เรื่อง พ้นจากตัวพ้นช่วยกัน
Giải thoát từ cái giải thoát giúp nhau,
หลุดจากตัวหลุดช่วยกัน
thoát từ cái thoát giúp nhau.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันหมดเลยก็ไม่ไปสิไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่
Không lấy cả lấy cả không lấy, giống nhau hết đi, hãy không đi, không lấy cả lấy cả không lấy.
เอา ไม่ไปสิ ไม่ เหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ
Không đi, không còn cả còn cả không còn.
ขยันหลุดช่วยนะ ขยันหลุด
Chăm chỉ thoát giúp,
ช่วยขยันพ้นช่วย
chăm chỉ thoát giúp, chăm chỉ giải thoát giúp.
ขยันไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอา
Chăm chỉ không lấy ngay cả không lấy.
คลายทิ้งคลาย
Giải tỏa bỏ giải tỏa.
หลุดจากตัวหลุดพ้นจากตัวพ้น
Thoát từ cái thoát giải thoát từ cái giải thoát hết cái hết.
หมดตัว หมด ไม่เหลือตัวไม่เหลือ
Không còn cái không còn.
เต็มที่หน่อย
Tuyệt đối chứ.
เรื่องกำลังสมาบัติไปด้วย
Sức mạnh định đi cùng.
เป็นกำลังสมาบัติไปด้วย ตามนั้นแหละ
Là sức mạnh định đi cùng
สมาบัติแห่งการโปรดไง
định của sự tế độ.
ให้มันจ้าออกเลย
Cho nó chiếu ra luôn.
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย ทุกครั้งอ่ะจ้าออก
Không nương vào,
เลย
ngay cả cái không nương vào cho nó chiếu ra luôn.
มันก็ตรัสรู้ช่วยพร้อมกันเลย
Như là giác ngộ giúp đồng thời luôn.
หลุดช่วยพร้อมกัน
Giác ngộ giúp đồng thời cùng,
ตรัสรู้ ช่วยพร้อมกัน
giác ngộ giúp đồng thời cùng.
หลุดจากตัวหลุดช่วยพร้อมกัน พ้นตัวพ้นพ้นจากตัวพ้นช่วยพร้อมกัน
Thoát từ cái thoát đồng thời. Giải thoát từ cái giải thoát giúp đồng thời.
ไม่เอาหมดตัวไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาก็เต็มที่เรื่อยๆ
Không lấy hết chính cái không lấy,
หน่อยตัวไม่เอาหมดตัว ไม่เอา
không lấy ngay cả không lấy,
ตัวไม่ เอาก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เอา
tuyệt đối. Cái không lấy thì cũng không còn ngay cả cái không lấy.
ละมันค่อยๆไล่ร่องรอยล้างกันไปว่าง ล้างกันไป
Hết nhau từ từ bằng dấu vết rửa đi trống không rửa.
เรียกว่ามหาสุญญตานิพพาล้างทุกสิ่งทุกอย่าง
Là đại tánh không niết bàn
ไม่ใช่แค่ ล้างสังสารวัฏแต่มันคือทุก อย่าง
rửa mọi thứ mọi điều, không chỉ mỗi luân hồi nhưng mà nó là mọi thứ.
ชนิดว่างล้างกันไปเลยทุกอย่าง
Trống không rửa đi luôn mọi thứ.
อะไรก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือไม่คาความรู้สึกไม่คาอารมณ์
Cái gì cũng không còn ngay cả cái
ไม่คาสภาวะจิตไม่ คาสภาวะธรรม
không vào, không vướng trạng thái, không vướng
ไม่คาตัวคอย
trạng thái tâm, không vướng trạng,
เอา แพ้ชนะทางจิตทางอารมณ์ ไม่คาตัวที่คอย
không mắc
ติดคอยหลุด ทางจิตทาง
cái cố mà cố dính
สภาวะทางจิตทางอารมณ์
cố qua đường trạng thái,
ไม่เหลือแม้กระทั่ง ตัวไม่เหลือ
qua đường tâm trạng, không còn ngay cả Cái không còn.
หมดตัวคอยติดหมดตัวคอยหลุด
Hết cái cố dính, hết cái cố thoát,
หมดตัวคอยพ้นไม่พ้น หมดตัวคอยตัด
hết cái cố giải thoát, cố không giải thoát,
ไม่ตัดหมดตัวคอยละไม่ละ
hết cái cố từ bỏ, cố không từ bỏ.
เลิกหลงคอยละไม่ละไปเองเลิกหลงคอยตัดไม่ตัดไปเองเลิกหลงคอยติดคอยหลุดไปเอง
Trừ ảo tưởng, hết ảo tưởng, cố dính thoát.
อะไรๆก็ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งไม่เนื่อง ด้วย
Cái gì cái gì thì cũng không nương vào, ngay cả không nương vào.
อะไรๆก็ไม่เอาแม้กระทั่ง ไม่เอา
Cái gì cái gì thì cũng không lấy, ngay cả không lấy.
หมดหลงคอยละไม่ละไปเองเลิกหลงคอยละไม่ ละไปเองเลิกหลง
Ảo tưởng cố từ bỏ, cố không từ bỏ.
คอยตัดไม่ตัดไปเอง
Dừng ảo tưởng cố từ bỏ, cố không từ bỏ.
เลิก หลงคอยพ้นไม่พ้นไปเอง
Dừng ảo tưởng cố thoát không thoát.
เรียกว่า
Dừng cái cố ảo tưởng
จบตัวบำเพ็ญทุกกิริยา
giải thoát, cố không giải thoát,
จบกิจ
gọi là không là
จบกิจจบ กรรมจบตัวปฏิบัติจบตัวบำเพ็ญทุกกิริยา
thực hành hành vi khổ. Kết thúc tâm, kết thúc cái thực hành, kết thúc cái phát triển, gọi là kết thúc nhân khổ, hành vi khổ.
อะไรๆก็ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว
Cái gì cái gì thì cũng không liên quan, ngay cả cái không liên quan.
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan.
เลิกหลงคอยละไม่ละไปเอง
Diệt từ hết cái cố từ bỏ,
เลิกหลงคอยพ้นไม่พ้นไปเอง
hết cái cố giải thoát, cố không giải thoát.
ไม่มีผู้พ้นไม่มีผู้ไม่พ้นไม่มีผู้ละ
Không có người giải thoát, không có người
ไม่มีผู้ไม่ละ
không có người từ bỏ,
ไม่มีผู้ตัดไม่มีผู้ไม่ตัด
không có người cắt, không có người từ bỏ,
ไม่มีผู้บรรลุไม่มีผู้ไม่บรรลุ
không có người giác ngộ, không có người không giác ngộ.
อะไรๆก็ไม่มีแม้กระทั่งไม่มี
Cái gì cái gì thì cũng không có, ngay cả không có.
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Không có, cả có, cả không có.
จบกิจจบกรรมจบตัวจบ
Kết thúc tâm, kết thúc pháp, kết thúc cái kết thúc.
แต่ยังปฏิบัติอยู่มันก็ เป็นกิจเป็นกรรมอยู่กิจกรรม
Nhưng mà nếu vẫn đang còn thực hành thì vẫn đang còn là hoạt động,
กรรมเป็นมี กรรมเป็นกิจกิจกรรม
vẫn đang còn nghiệp, gọi là công tác, hoạt động, hoạt động công tác.
ถ้ายังคอยละคอยไม่ ละอยู่มันก็
Nhưng mà nếu vẫn đang còn cố từ bỏ,
ยังเป็นตัวปฏิบัติอยู่ยังเป็นกิจกรรม อยู่
vẫn đang còn là hoạt động,
กิจกรรมกรรมในการทำกิจอยู่
hoạt động trong sự làm trong vẫn còn.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวกันแบบสุดๆหลุดจากตัวไม่เกี่ยว
Thứ mà không liên quan, ngay cả cái không liên quan theo cách tận cùng.
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวกันแบบสุดๆหลุดจากตัวไม่ เกี่ยว
Không liên quan, ngay cả cái không liên quan cho nó tận cùng, thoát từ cái không liên quan.
ไม่เกี่ยวก็หลุดจากตัวไม่เกี่ยวเองนั่น แหละ
Không liên quan thì thoát từ chính cái không liên quan.
หมดตัวคอยลงติดหมดตัวคอยลงหลุดไปเองอะไรอะไร ก็ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Cái cố ảo tưởng thì cố ảo tưởng không liên quan, ngay cả cái không liên quan.
หมดตัวคอยละไม่ละไปเองหมดตัวคอยติดคอยหลุดไปเอง
Hết cái từ bỏ, cố không từ bỏ,
หมดตัวคอยทิ้งไม่ทิ้งไปเองหมดตัวคอยคอยคอย
Hết cái cố cố cố.
นายคอยนางคอย
Chàng cố, nàng cố.
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่ เกี่ย วพร้อม
Không liên quan cả liên quan cả
กันพึบพลับเลย ทุกอย่าง
mọi thứ.
คลายช่วยกันหลุดช่วยกันขยันคลายช่วยกันหลุดช่วยกันสังส
Giải tỏa giúp nhau,
วัสดไม่มี
thoát giúp nhau chăm chỉ,
หน้าที่จะไปตอกย้ำซ้ำเติมอะไร อย่างนี้อย่างนั้นอะไร
giải thoát giúp nhau không có nhiệm vụ để mà gia tăng nhấn mạnh thêm nữa.
อะไรก็ไม่ไปเลยลูกไม่เหลือแม้กระทั่งไม่เหลือ
Cái gì cũng không lưu,
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
không còn không còn ngay cả cái không còn.
ตรัสรู้ช่วยกันตลอด
Giác ngộ giúp nhau mọi thời.
ตรัสรู้ช่วยกันตลอด
Giác ngộ giúp nhau mọi thời.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
Không còn ngay cả cái không còn.
ตรัสรู้ ช่วยกันตลอด
Giác ngộ giúp nhau mọi thời.
อ้าววจีกรรมมโนกรรมมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมทุกอย่าง
Thân nghiệp, khẩu nghiệp, ý nghiệp, thân nghiệp, khẩu nghiệp, ý nghiệp.
อโหสิ อโหสิ อโหสิ
อโห
อะไรๆก็ไม่เนื่องด้วยเหมือนกันหมดเลยไม่ เนื่องด้วยแม้กระทั่ง
Cái gì không nương vào giống nhau hết luôn.
ตัว ไม่เนื่องด้วยเหมือนกันหมดเลยทุกสิ่งอย่าง
Không nương vào ngay cả không nương vào giống nhau hết luôn mọi thứ mọi điều.
ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยเหมือนกันเลยทุกอย่าง
Không nương vào, cả nương vào cả không nương vào giống nhau hết luôn mọi thứ.
ดับ ล้างไปเองว่างล้างกันไปเอง
Nó sẽ tự trống không tự
หมดตัวคอยติดคอยหลุดไปเองหมดตัวคอยเกิดคอยดับไป เองหมดตัวคอย
Hết cái cố sinh cố thoát tự động, hết cái cố sinh cố diệt tự động, hết cái cố từ bỏ từ không từ bỏ tự động, hết cái cố trống không không trống không tự động.
ละไม่ละไปเอง หมดตัวหลงคอย ว่างไม่ว่างไปเอง หมดตัวหลงคอยละไม่ละไปเอง
Hết cái ảo tưởng của từ bỏ, của không từ bỏ đi.
อะไรๆก็ไม่ เนื่องด้วย
Cái gì cái gì không thuộc.
แม้กระทั่งไม่เนื่องด้ว ย
Không nương vào, ngay cả không nương vào.
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งไม่เนื่องด้วย พร้อมกันเลยทุก
Không nương vào, ngay cả không nương vào, đồng thời luôn mọi thứ.
อย่าง เลิกหลงคอยละไม่ละไปเองเลิก หลงคอยตัดไม่ตัดไปเอง
Thôi sự ảo tưởng từ bỏ không từ bỏ. Thôi sự ảo tưởng không tắt không tắt.
ไม่ใช่อะไรในละไม่ละไปเองไม่ใช่ อะไรในตัดไม่ตัดไปเอ
Không phải cái gì trong từ bỏ,
ง
trong bỏ thì nó không phải cái gì.